โอ้ย <'m> แตอะไรอ่ะ uh, ไม่ได้เป็นอะไรกันดีแล้วหล่ะไม่สวยอี่ in, in Thailand มีลิฟมีนะอยู่ในชนีวิริโก้แต่อยู่ริทตุนเวรีเบส please special for you นะ for you only เลยนะ tonight นะ i i i give you only only one เลยอ่ะนะ you not not me you kiss me โอ้ยอยากให้ฟัมีฟอร์มเทล tonight อ้ยอไม่พอด้โ้ด้วยแอลเลอ o ์นะอบ everybody Thailand call me e please call me e i l yes my name e e ดีใจตื่นมาโวเรียกีบั้ม I love you เอ่อโอเคไปบ้านตรงนี้ <c oughs> uh, okay. อยากได้หัว